สวัสดีครับมาพบกันนะครับผมกับลัคนาที่ 5 ของเรานะครับลัคนาสิงห์นะครับในการทำนายช่วงของวันที่ 17 กันยาจนถึงประมาณ 18 ตุลานะครับผมลูกแก้วแห่งความงามนะครับผมลัคนาสิงห์เนาะโชกุนทำไมวะ นะครับเป็นโชกุนสมัยนู้นเลยเนาะ <laughs> เอโดะ นะครับในสมัยโชกุนเอโดะนะครับผมก็จะมีโชกุนที่ชื่อว่า โชกุนทำไมวะนะครับผมเขาเป็นคนลัคนาราศีสิงห์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าโชกุนคนนี้ จะตุยไหมครับ <laughs> นะในเดือนนี้ลัคนาสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับอย่างที่บอกครับผมว่าเรามีการแบ่งดาวทั้งหมดออกมาเป็น4เฟสด้วยกันนะครับผมแบ่งดาวมาเป็นทั้งหมด4เฟสใหญ่ๆด้วยกันแต่เราจะแบ่งออกมาเป็น2เฟสย่อยนะครับ2เฟสย่อยที่แบบว่าดูแล้วว่ามันมีลักษณะของการคาบเกี่ยวกันของดวงดาวนะครับผมคนลัคนาราศีสิงห์เองตั้งดาวตั้งตนุไว้ตรงนี้นะครับดาวที่ย้ายก็มีดาวอาทิตย์ย้ายนะครับช่วงของวันที่17กันยายนจนถึงประมาณ18ตุลาแล้วก็มาเป็นดาวพุธย้ายในช่วงของ28กันยาจนถึงประมาณ23ตุลาเป็นดาวพุธเสริฐแล้วก็ไปช่วงสำคัญที่สุดนั่นคือดาวพฤหัสย้ายครับผมเพราะว่าโดยปกติแล้วพฤหัสควรจะอยู่ในช่องของลาภะหรือว่าช่องเนี้ย ช่องที่อยู่ในลัคนาราศีเมถุนเนี่ย1ปีเต็มๆแต่ปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลงการเดินที่วิปริตเหมือนดาวเสาร์ที่อาทิตย์ที่แล้วหรือเดือนที่แล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของราศี กุมนะครับ วิปริตเหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นการย้ายของดาวพฤหัสนะครับ2ตุลายาวๆไปจนถึงประมาณ23ธันวาก็สักประมาณ2เดือนกว่าๆนะครับแล้วก็ในช่วงที่4นะครับก็จะเป็นดาวศุกร์นิดนะครับก็ย้ายในช่วงที่11ตุลาจนถึงประมาณ4พฤศจิกายนนะครับผมย้ายเป็นดาวศุกร์เสริฐรวดเร็วแต่เป็นนิจนะครับเข้าสู่ลัคนาราศีกันนะครับก็จะมีอยู่แค่4ช่วงเท่านั้นในช่วงเดือนนี้ดาวอาทิตย์ครับย้ายเข้าอยู่ในเรือนของอะไรครับกดุมภะนะครับผมจากเดิมเนี่ย เราบอกว่าลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเดือนที่แล้วเปลี่ยนงานแล้วหรือยัง นะครับปีที่แล้วเนี่ยเราจะตีไปในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ของเขา ได้ตำแหน่งเกษตรบดีถูกไหมครับแล้วก็มีดาวพฤหัสที่เป็นประแล้วก็เป็นอุจจาวิราชใช่ไหม เป็นปะและอุจจาวิราชอยู่ในเรือนของ ลาภะเขานะครับแล้วเขายังมีใครอีกเขาก็มี7ย้ายเข้ามาเป็นเกษตรบดีใช่ไหมครับมีเป็น7เกษตรบดีมีอาทิตย์เป็นเกษตรบดีมีพฤหัสเป็น ปะและอุจจาวิราชนะครับเพราะนั้นพอมันย้ายเข้ามาอย่างเงี้ยมันเป็น157มันเป็นศักดินาเรื่องของการ มีหน้าที่การงานนะครับเรื่องของการงานศักดินาเรื่องของการงานนะครับแล้วเขายังมี8อยู่ตรงนี้อีกก็เป็น18การเปลี่ยนแปลงเพราะนั้นมันเป็น1578การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งงานชัดเจนที่สุดก็คือลัคนาราศีสิงห์นะครับเลยบอกว่าเอ๊ะในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคนลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงงานหรืออัปเกรด up version up level ของตัวเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งได้ไหมนะครับในเรื่องของการทำงานในเรื่องของหน้าที่การงาน นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าถ้าสมมติว่าได้ up เรียบร้อยแล้ว เนาะใครที่แบบโชคดีเนาะดาวครบโอกาสมาเราเปลี่ยนแปลงงานนะครับให้ความเจริญกับตัวเองเข้าไปนะครับเราก็มาดูในเดือนนี้ว่าเดือนนี้เองดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้าอยู่ในเรือนของกดุมภะการเงินและสิ่งที่ติดตัวมาก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับถือว่าดีนะครับเพราะว่าจะบอกว่าดาวของคนลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยเขาเดินจากช่วงเนี้ย ดาวเล็กเดินหมดแล้วนะ ดาวเล็กเดินหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็จะเดินไปอยู่ด้านนี้หมดละ นะครับอย่างน้อยเนี่ยที่บอกไว้ก็คือประมาณ4เดือน 4-5 เดือนที่ดาวพวกดาวเล็กคือดาว3ดาว6ดาว1ดาว4นะครับ1 4 6 3พวกนี้เป็นดาวเล็กๆเขาเดินฝั่งนี้หมด นะครับ ดาวใหญ่เขาก็สถิตอยู่เข้าไปนอกจากการวิปริตของพฤหัส ดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้7ปีไม่ไปไหนดาวเกตจะวิ่งมาทางด้านนี้แทนนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า <coughs> โครงสร้างของดาวของคนลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยถือว่าดีละ ถือว่าดีละนะในเรื่องของดาวเล็กที่เขาย้ายผ่านจากจุดวินาศะเนี่ย ย้ายเข้าทับลัคนาแล้วเขาลันไป5เดือนที่อยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าจุดตรงนี้ดาวเล็กจะเปลี่ยนแปลงยังไงน่าจะดีนะครับดาวอาทิตย์เองอยู่ในเรือนของ ลัคนามาก่อน เป็นเกษมดีมาก่อนนะครับแล้วก็ย้ายเข้าสู่ในเรือนของกดุมภะก็สิ่งที่ติดตัวมาเช่นหน้าที่การงานความมีเกียรติความรับผิดชอบนะครับเราก็ต้องทำงานเกี่ยวกับพวกนี้ดาวอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนของกดุมภะเองเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นลักษณะของการหน้าใหญ่ใจโต หน้าใหญ่ใจโตยังไงมันก็คือเหมือนเอาเงินเนี่ยไปซื้อนู่นซื้อนี่ไปหว่านไปแบบว่าอ่ะเนาะสร้างบารมีเลี้ยงโต๊ะจีนทำนู่นทำนี่เพื่อที่จะแบบว่าทำให้เกิดบารมีขึ้น เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเรื่องของการสูญเสียเงินหรือมีเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลานี้แต่ถือว่า1โอเคนะ4คือเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารใช่ไหมครับก็ตกอยู่ในเรื่องของกดุมภะเหมือนกัน1 4คือการทำสัญญาข้อตกลงนะครับเพราะฉะนั้นทำสัญญาข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้ไหมได้การซื้อการขายต่างๆนานาถือว่า1 4ทำสัญญาข้อตกลงการค้าขายเรื่องของหน้าที่การงานงานประจำถือว่าดีนะครับไล่มาอีกมาเจอดาวอังคารดาวอังคารถึงแม้ว่าตรงนี้มันจะเป็นดาวอังคารประนะแต่มันก็ ถือว่ามันอยู่ในเรือนของสัจชะใช่ไหมครับอังคารปะแปลว่าอะไรครับแปลว่าไม่กล้าไม่ขยันกับคนรอบข้างทำไงล่ะทำให้เขาเห็นว่าเรากล้าและขยันเราก็ต้องกล้าและขยันสิถูกไหมครับถ้า อังคารประจะแปลว่าบริวารหนีตีจากกลับมาเป็นศัตรูแล้วบริวารมันคือใครครับบริวารมันอยู่ในเรือนของสัจชะมันก็คือเพื่อน เนาะเพื่อนกินหางง่ายเพื่อนใจหางเยอะ นะเพราะนั้นอังคารที่อยู่ในเรือนสัจชะเนี่ยมันมาในรูปแบบของเพื่อน มาในรูปแบบของเพื่อนแล้วมันโยกกลับไปหาใครครับมันก็โยกกลับไปหาการเงินของเรานั่นแหละดาวศุกร์ถูกไหม มันก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องถูกหยิบยืมเงินได้ไหมได้หรือไปหยิบยืมเขา เนาะ <laughs> คิดว่าน่าจะเขามาหยิบยืมเรามากกว่าเพราะว่าอังคารมันเป็นประนะครับอังคารมันเป็นประเพราะนั้นมันก็คือเป็นประที่เพื่อนแต่ตัวเรามีดาวศุกร์ใช่ป่ะตัวเรามีดาวศุกร์ในลัคนากลุ่มลัคนาเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้น เราก็เลยเป็นคนมีเงินอังคารก็เลยเป็นคนที่แบบว่า บริวารหนีที่จากกลับมาเป็นศัตรู นะเพราะนั้นก็ต้องระวังสหัชชะการเลือกคบคนการ รู้หน้าไม่รู้ใจอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นอังคารอยู่ตรงนี้ถือว่าถ้าคุณแก้ตรงนี้ได้กล้าและขยันและก็ไม่ไว้วางใจใครมากจนเกินไปนะครับก็ถือว่าอังคารก็ถือว่าดีนะครับดาวศุกร์ตกในลัคนาของเราอยู่แล้วถือว่าการเงินความรักมาดีเห็นไหมครับในช่วงอย่างที่บอกเนี่ยดาวมันวิ่งไปจากตรงนี้ละวิ่งมาจากในเรือนของลัคนาไล่ไปประมาณ5เดือนถือว่าดาวเล็กๆ1 4 6 3ดีหมดเลย นะครับพอมาหันในช่วงที่2เองดาวพุธที่เมื่อกี้บอกว่าอยู่ในเรือนของ กระดุมพระใช่ไหมครับเขาก็ย้ายต่อมาเป็นดาวพุธที่อยู่ในเรือนของสหัชชะการพูดการเจรจานะครับกล้าได้กล้าเสียคือดาว3 4นะครับดาว3 4คือการกล้าได้กล้าเสียกล้าได้กล้าเสียกับอะไรก็กับสิ่งรอบข้างการตัดสินใจกับคนรอบข้างนั่นเองนะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังอังคารที่เป็นอังคารประไว้แต่ว่าถือว่าดาวพุธเองย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับดาวย้ายมาถือว่าดีนะครับดาวพุธนะครับดาวอังคารก็ถือว่าอาจจะ ครึ่งหนึ่งละกันนะแต่ก็ยังอยู่ในเชิงที่ดีอยู่นะครับเพราะนั้นก็จะต้องมีเรื่องของการทำพูดเจรจากล้าหาญกับคนรอบข้างพี่น้องของตัวเองประมาณนี้ถือว่าอังคารไม่ได้เสียหายนะครับแล้วก็เราไปดูศุกร์ต่อเนาะไปดูศุกร์ก่อนแล้วกันจากศุกร์เอาไปดูพฤหัสเลยแล้วกันนะทีนี้ไฮไลท์มันอยู่ที่ดาวพฤหัสครับผม คนลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยดาวมันอยู่ในเรือนของลาภะมาก่อน แล้วมันควรจะอยู่ตรงนี้1 ปีแต่ปรากฏว่าไม่ฉันดื้อฉันไม่ยอมอยู่ตรงนี้1 ปีฉันก็เลยวิ่งลงมานะครับฉันก็เลยวิ่งลงมาจากเรือนลาภะย้ายเข้าสู่ในเรือนของวินาศนะครับเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสตรงนี้ถือว่าเสียหายนะครับถือว่าเสียหายยาวๆไปเลยนะครับจนถึง 13 ธันวา นะครับพฤหัสวินาศแปลว่าอะไร พฤหัสวินาศก็แปลว่าผู้ใหญ่ไม่ช่วยเหลือผู้ใหญ่เดินทางไกลการสูญเสียผู้ใหญ่ ได้ไหมได้หรือว่าการเรียนต่อต่างประเทศได้ไหมได้เพราะพฤหัสเป็นการเรียนการศึกษาก็ไปอยู่ในต่างประเทศไปอยู่ในวินาศแดนไกลก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางต่างประเทศได้ มีเกณฑ์ที่จะมีผู้ใหญ่จากต่างประเทศเข้ามาได้มีเกณฑ์ที่จะมีงานจากต่างประเทศเข้ามาได้นะครับแต่ทีนี้หลายคนจะได้เรียนต่อไหมหลายคนจะได้เดินทางต่างประเทศไหมมันก็คือจำนวนคนที่น้อย ใช่ไหมอัตราส่วนของคนที่จะได้พวกนี้มันน้อยเราก็เลยต้องตีความว่าในส่วนใหญ่นั้นอาจจะต้องระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องของพฤหัสระวังเรื่องของการสูญเสียของผู้ใหญ่ระวังเรื่องของผู้ใหญ่ไม่มาสนับสนุนเรานายเก่าหายไปละนายใหม่มาแล้วยัง ประมาณนี้ก็ยังไม่มาเพราะว่าพฤหัสมันไปตกวินาศนั่นเองนั้นถือว่าเสียหายในช่วงก่อนนี้ถ้าสมมติพฤหัสอยู่ในเดือนของลาภะเดือนเนี้ย จะบอกเลยว่าถ้าพฤหัสอยู่ในลาภะใช่ป่ะมันคือลาภผลจาก ความรู้จริยธรรมศีลธรรมใช่ป่ะมันคือลาภจากผู้ใหญ่มันคือลาภจากพ่อนะครับเพราะพฤหัสเป็นพ่อ แล้วนวางของมันก็เป็นนวางที่9มันก็อยู่ตรงนี้ นะเพราะนั้นมันก็อยู่ตรงนี้ไปจนก่อนวันที่2ถ้าวันที่2แล้วมันย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของวินาศ มันก็เอานวางที่1มาด้วยมันก็คือวินาศพฤหัส เพราะนั้นการย้ายของมันมีผลมาก นะครับคือการย้ายของคนอื่นน่ะลัคนาอื่นอาจจะแบบว่าจากสุภาพไปกัมมะจากกัมมะมาลาภะ ใช่ไหมแต่คนนี้จากลาภไปวินาศเลยนะครับแล้วจากลาภคือได้ลาภแหละแล้วก็มาวินาศเลยเฮ้ยหรือมันจะเป็นทุกขลาภ เป็นไปได้ไหมถ้าตีความแบบเนี้ยเพราะมันได้ลาภ แล้วพอวันรุ่งขึ้นมันเป็นวินาศ ใช่ไหมมันก็คือเสียหายแต่ลาภมามันก็คือทุกขลาภไหม ได้ลาภมาเอ๊ะหรือมันลาภขทุก เพราะมันได้ลาภมาก่อนแล้วมันค่อยเสียหาย ใช่ป่ะ มันได้ลาภมาก่อนแล้วมันค่อยเสียหายแต่นี้การได้ลาภเนี่ยดูดีๆนะครับมันเป็น5 7พฤหัสมันอยู่ตรงนี้จริงแต่7มันมาจากไหนมันมาจากปัตตานีใช่ไหมมันเพิ่งย้ายลงมามันมาจากปัตตานีแล้วมันกลายเป็นคู่ศัตรูในนวาง7 5ลาภะเฮ้ยมันมีเกณฑ์สูญเสียนะมันไม่ได้มีเกณฑ์ได้นะเนี่ยใช่ป่ะเพราะว่า7 5มันคือ เลขคู่ศัตรูการสูญเสียการบาดหมางทะเลาะกันในส่วนของลาภะ ก็แปลว่า อะไรแปลว่า แทนที่ว่าจะได้ลาภใช่ป่ะพอ7มันย้ายลงมาเดือนที่แล้ว5กับ7มันอยู่ด้วยกัน พอ5กับ7มาอยู่ด้วยกันปุ๊บ เนาะ มันก็มีเกณฑ์ที่จะไม่ได้ลาภเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะตัวคุมเกม1ออกมาแล้ว ใช่ป่ะตัวคุมเกม1ออกอยู่วันนี้แล้วถ้า1ยังอยู่ ถ้า1ยังอยู่1ก็จะกลายเป็น157ถูกป่ะแต่ปรากฏว่า1ย้ายออกมาตั้งแต่วันที่17กันยาเพราะนั้นมันไม่มีตัวมาคอยช่วยมันก็เหลือแต่7 5แล้วก็6 7 5 6นี่ก็เป็นคู่ศัตรู6 7กับ5 7อีกใช่ไหมเพราะนั้น แทนที่มันจะทำนายดีลึกๆแล้วมันมีส่วนของการสูญเสียหรือการบาดหมางเกิดขึ้นด้วย นะครับเพราะฉะนั้นแทนที่ว่าเราจะได้ลาภจากผู้ใหญ่บางทีเนี่ยมันก็ต้องทะเลาะกัน นะพอพฤหัสอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะแต่เสาร์ดันวิ่งเข้ามาเป็นนวาง พฤหัสมันอยู่เป็นเจ้าที่ พฤหัสอ่ะอยู่เจ้าที่แต่เสาร์ดันเป็นปัตตนิแล้ววิ่งเข้ามาเป็นนวางมาทะเลาะผู้หญิงมาทะเลาะกับผู้ชายในเรือนเนี่ย อาจจะแบบว่าเป็นลักษณะของสมบัติของพ่อแต่ นี่ พี่สาวอยากได้อะไรอย่างงี้ป่ะ เป็นตีความแบบนี้ได้ไหมใช่ไหมคุณควรจะได้ลาภจากผู้ใหญ่แต่ปรากฏว่าเสาที่อยู่ในปัตตานีมันก็เป็นคู่ครอง อาจจะเป็น ป้าแม่นะคู่ครองและหุ้นส่วนป้าแม่พี่สาวได้หมดอ่ะใช่ป่ะมันก็เป็นเพศหญิงก็วิ่งเข้ามาอยู่ในตรงนี้มาลาภะก็มาขัดขวางในเรื่องของลาภะ กรณีแบบนี้มันเช่นอะไรดี ถ้าสมมติผมยกตัวอย่างให้ อย่างเช่นสมมติว่าปู่เนี่ยเสียชีวิตแล้ว แล้วปู่เนี่ยมีประกันสังคม ปู่มีประกันสังคมปู่พ่อก็ได้มีประกันสังคมใช่ป่ะ แล้วเงินในประกันสังคมก็ต้องสะสมเอาไว้แล้วเขาก็ไม่ได้เบิกออกมาอันนี้เป็นเรื่องจริงที่แบบเกิดขึ้นกับครอบครัวผมอะเนาะ ของทางแม่เขานะก็คือบอกว่า เนี่ยปู่เขาอะ เสียชีวิตไปละแต่ปรากฏว่ามีเงินในประกันสังคมอยู่ ทีนี้จะเอาเงินประกันสังคมออกมาได้ไง ก็ต้องมีผู้เป็นรับมรดกหรือว่าผู้จัดการเกี่ยวกับพวกนี้ใช่ป่ะ ทีนี้ปรากฏว่าปู่มีลูกเยอะ ทีนี้ใครจะเป็นคนรับล่ะ เข้าใจยัง ปู่มีลูกเยอะสมมติปู่มีลูก5 คน 5 คนนั้นก็ต้องเป็นผู้ได้รับสมบัติใช่ป่ะได้รับเงินที่สะสมไว้ของประกันสังคมอะไรเงี้ย ปรากฏว่า มันก็จะมี เราคนหนึ่งพี่น้องโอเคคนนี้โอเคแต่มีป้า มีพี่สาวพี่สาวบอกไม่โอเค นี่มันเงินของฉันเหมือนกัน เข้าใจใช่ป่ะนี่มันเงินของฉันเหมือนกันเพราะนั้นนี่ไงเจ็ดปัตตานีมันก็เลยวิ่งเข้ามาที่ลาภะไม่ได้นะฉันจะเซ็นให้เธอไม่ได้ นะมันก็ต้องมีการแบ่งส่วนแบ่งกันอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยนะมันเป็นเรื่องประมาณเนี้ยยกตัวอย่างอย่างเงี้ยพอเข้าใจใช่ไหมว่าเฮ้ยลาภของเราแต่มันมีคนมาแบ่งว่ะ อ๋อก็พี่น้องเรา อะไรเงี้ยบางทีพี่น้องมาตีกันใช่ป่ะแต่ครอบครัวที่ดีเขาไม่ได้ตีกันเขาก็แบ่งให้เลยแต่ทีนี้เงินบางก้อนเนี่ยเป็นเงินที่แบบว่ามันไม่มีผู้รับมรดกหรือผู้จัดการทางมรดกใช่ป่ะมันก็ต้องแบบว่าอ่ะลูกทุกคนก็ต้องมาเซ็นยินยอมว่าให้คนนี้เป็นคนจัดการคนเดียวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมยกตัวอย่างเนาะไม่ได้นอกเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าอย่างเงี้ยเป็นลักษณะของพฤหัสที่เป็นการแบบเสียลาภโดยลาภที่เข้ามาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่า ตอนที่พฤหัสยังไม่ย้ายมันเป็นลาภะจริงแต่มันก็มีความยากลำบากอยู่ นะครับและพอมันย้ายออกมาละ พอมันย้ายออกมาแล้วมันเกิดการมนนะครับเกิดการมนในวันที่2ตุลาจนถึงประมาณ23ธันวา เพราะมามนในเรือนไหนมนในเรือนวินาศแล้วเป็นอะไรอีกเป็นมหาอุดอีก แสดงว่า ผู้ใหญ่อาจจะเป็นผู้ใหญ่ผู้แบบมีบุญบารมี ไม่อยู่อย่างเงี้ย เนาะหรือ คนที่คอยช่วยเหลือเราคนเก่าๆพฤหัสมนคนเก่าๆก็ได้เขาก็วินาศไปข้อเจ้านายเก่าที่ดูดีดูมีความดีกับเราเงี้ยช่วยเหลือเราเป็นมหาอุดกับเราเขาวินาศไป นะครับเพราะนั้นก็ถือว่าเสียหายเนาะเสียหาย เราถามว่าในเรื่องของสุขภาพเองมันเกี่ยวกับเรื่องของ พ่อใช่ไหมเกี่ยวกับผู้ใหญ่ใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะอาหารหัวใจแล้วก็สมองอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันก็ทำให้เราเกิดความ สูญเสียหรือว่าเกิดความปวดเจ็บป่วยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าพฤหัสย้ายมาในระหว่างที่หนึ่งของเขาก็เป็นวินาศเหมือนกันก็คือเสียหายนะครับสิ่งที่ดีคืออะไรเอ่ยการเรียนต่อทางไกลการเรียนการได้ทุนศึกษาแล้วไปต่างประเทศอย่างเงี้ยถือว่าดาวพฤหัสดีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือดาวศุกร์ย้ายดาวศุกร์ย้ายดาวศุกร์ก็ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนอะไรครับจากที่เขาอยู่ในเรือนของตนุตัวเองสวยและรวยมากก็ย้ายเข้ามาเป็นกระดุมพระนะครับก็คือการเงินและสิ่งที่ติดตัวมาเพราะฉะนั้นศุกร์ก็ โอเคอยู่แต่ทีนี้ศุกร์ที่ย้ายมาเนี่ยมันเป็นนิจ แล้วมันเสิร์ชรวดเร็วก็แปลว่าศุกร์นิจแปลว่าอะไรครับ เขาบอกว่าศุกร์นิจนั่นแปลว่า ลูกคนตัวผัวคนใจมีความปัญหาเรื่องของการเงินและความรักผิวพรรณไม่ผ่องใสใช่ไหม ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ด้วยการไปทำหน้าใหม่ <laughs> ไม่ใช่นะครับแล้วก็ต้องแก้ด้วยการที่แบบว่าลูกเมียกวนตัวลูกผัวกวนใจก็อย่าไปมีมันเลยอย่าไปสนใจมันมากอะไรเงี้ยเนาะก็ต้องคอยกำจัดปัญหาต่างๆนานาปัญหาเรื่องของการเงิน ศุกร์นิจมาเข้าในกระดุมพระด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของการใช้จ่ายเงินก็คงต้องระวัง นะครับและขณะราศีสิงห์ก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นถือว่าดาวเนี่ย จริงๆแล้วมันก็คือดีนะครับแต่ว่ามันมีตำแหน่งที่เสียหายไปนะครับเราก็ต้องแก้ปัญหาของมันให้ได้เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูแบบนี้เนาะเราก็จะเห็นว่าโอ้โหดาวที่ย้ายมาฝั่งนี้มันดีหมดละไอ้ดาวเล็กก็ดีหมดละมันเหลือแค่ดาวพฤหัสนี่แหละที่มันดันลงมาเสียใช่ไหมครับดูดาวใหญ่ดาวใหญ่ดูพฤหัสดาวมฤตยูสิมฤตยูอยู่ในเรื่องของกัมมะกัมมะคือการกระทำการงาน7ปีนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานหรือมีเรื่องของการค้นคว้าหาสิ่งต่างๆที่เราอยากได้อะไรประมาณนี้ตอนนี้กัมมะมฤตยูนวางมันก็นวางที่5ก็เป็นกัมมะเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เป็นกัมมะกัมมะมันก็แปลว่าคนลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยมีงานเก่าเข้ามามีงานต่างประเทศเข้ามามันอาจจะสอดคล้องกับเมื่อกี้พฤหัสย้ายไปอยู่แดนไกลใช่ไหมครับก็เป็นได้ เนาะแล้วพฤหัสโยกกลับเข้ามาหามฤตยูใช่ไหมครับอาจจะเป็นผู้ใหญ่เก่าๆแก่ๆนะครับนี่ถ้าทำนายเรื่องของมฤตยูดวงเดียวเนี่ยมฤตยูกัมมะก็แปลว่างานเก่างานแก่งานแก้งานทำบุญงานศพงานเกี่ยวกับความตาย นะครับงานต่างประเทศได้หมดเลยแล้วมันอยู่7ปีเราก็ไม่รู้ว่ามันมาในรูปแบบไหนแต่ตอนนี้มันมาในรูปของกรรมะการกระทำการงานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์ยูก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะทำงานที่แบบต้องติดต่อต่างประเทศทำงานที่ต้องติดต่อคนเยอะๆหรือว่ามีลูกน้องไหมอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าดาว มฤตยู <laughs> ไม่ได้เสียหายเนาะ อธิบายไปที่มาบางงมฤตยูไม่ได้เสียหายอะไรนะครับถือว่าอยู่ในกัมมะของเราดาวเกตอยู่ในกัมมะก็เป็นเรื่องของไอเดียสร้างสรรค์นะครับเป็นเรื่องของไอเดียเรื่องของการสร้างสรรค์ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดงานช่วยเหลือคนงานบุญงานบาปอยู่ตรงนี้หมดเลยถือว่าเกตก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในนวางที่รู้สึกจะเป็นนวางที่เท่าไหร่เนี่ย1ตึ้งตึ้ง1 2 3 4นะครับ6 7เขาจะอยู่ในนวางที่8แถวๆนี้อยู่นะครับนวางที่8นวางที่9อยู่นะครับเพราะฉะนั้นแต่ตัวเขาอยู่ในกัมมะก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับเสร็จแล้วเราไปดูดาวเสาร์ครับดาวเสาร์อยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วน นะครับแล้วก็ความหวาดระแวงทีนี้ดาวเสาร์เองเนี่ยนวางของเขาคือนวางอะไรครับปัตตนินวางที่9เขาคือลาภะลาภผล แสดงว่าเราเหน็ดเหนื่อยเราดูแลบริหารเรื่องของการงานระแวงนิดนึงในเรื่องของลาภผลสิ่งที่จะได้มา เสร็จแล้วพอวันที่2ปุ๊บเขาย้ายพฤหัสย้ายนวางเป็นนวางที่1ไอตัวเสาร์ก็ย้ายกลับเป็นนวางที่8เหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาก็ไปอยู่ในเรือนที่เราเรียกว่าเรือนของกัมมะเพราะฉะนั้นเขาก็เป็น ปัตตนิกัมมะ ก็ไม่เสียหายอะไรใช่ไหมครับก็วุ่นวายเกี่ยวอะไรวุ่นวายเกี่ยวเรื่องการงานหุ้นส่วนเนี่ยใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้อาจจะเป็นปัตตนิลาภะได้ลาภมา แต่นี่ก็อาจจะเป็นวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนในเรื่องของการทำงานนะครับไม่เสียหายอะไรราหูล่ะราหูอยู่ในปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนเหมือนกันมีการเดินทางมีโลจิสติกมีเรื่องของการ คบหาคนแปลกๆได้ความยิ่งใหญ่จากในเรือนของปัตตานีแสดงว่าปัตตานี ช่วยเหลือ ให้เกิดความยิ่งใหญ่ขึ้นมี6มี3เป็นก๊กโจรอีกก็ทำให้เกิดความรวดเร็วขึ้นได้ ราหูทั้งช่วงเลยเขาอยู่ในระหว่างที่7คือสุภะนะครับเพราะนั้นเป็นปัตตนิสุภะ เราเห็นแบบนี้แสดงว่าคนลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยช่วงนี้มันต้องมีการปฏิเสธกับคนรอบข้างกับหุ้นส่วนกับอะไรต่างๆนานาพวกนี้เยอะแยะนะครับเพราะนั้นถือว่า7กับ8ไม่เสียหายอะไร8ก็เป็นสุภะอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับก็เป็นปัตตนิสุภะ8ก็ถือว่าโอเค นะครับเพราะนั้นถือว่าโอ้โห ดาวเขาเขียวหมดนะ <laughs> ดาวเขาเขียวหมดเลยนะไอ้ที่เสียมันคือดวงนี้ดวงเดียวคือพฤหัสนี่แหละแต่พฤหัสมันคือเรื่องใหญ่เนาะ เพราะพฤหัสไปวินาศ นะครับเพราะนั้นการงานโอเคการเงินดีนะครับขยันหน่อยบริวารอย่าไปยุ่งวุ่นวายมากนักนะครับมีงานที่จะต้องทำงานเก่างานแก้งานต่างประเทศมีงานบุญนะครับมีงานที่จะต้องช่วยเหลือคนนะครับแล้วก็ลาภผลตอนแรกก็อาจจะต้องมีการแย่งชิงกันตอนหลังๆดาวพฤหัสย้ายเข้ามาแล้วให้ระวังเลยว่าไม่แย่งมันก็มา นะครับหรือว่าเป็นลักษณะของผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนเราหรือว่ามีเกณฑ์จะเดินทางต่างประเทศนะครับดาวอื่นไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับดาวอื่นไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับศุกร์ย้ายมาก็ให้ระวังในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรัก ถือว่าราศีสิงห์นี่ดีนะแต่ดูไพ่นะ <laughs> ไพ่มันออก The Tower การงานออก The Tower เอ้าทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยมาจากดาวพฤหัสปะครับ ดาวพฤหัสนี่มันมาตกจากลาภะมาตก วินาศไงเพราะฉะนั้นการงานระวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับการเงินเราบอกว่าวางแผนไว้เรียบร้อยว่าจะต้องทำยังไง3กระทามองเห็นอนาคตข้างหน้ามันวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีในเรื่องของความรักเองเราบอกว่าโอ้โหหกดาบการเดินทางทางดาวเมื่อปล่อยเขาแย่งจอนนะครับแสดงว่าเราอาจจะต้องแบบว่าร่วมหัวจมท้ายกันเนาะหกดาบมันคือเหมือนกับสามีภรรยาก็ร่วมกันพายเรือกันไปนะครับเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ย รักกันแล้วก็ช่วยกันพาครอบครัวไป ในสิ่งที่เจริญขึ้นนะครับแล้วส่วนของสุขภาพเองก็บอกว่าเป็น8ถ้วยแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ตกลงไพ่แม่งไม่ดีสักใบเลยนะเนี่ย <laughs> ไพ่แม่งมาจากว่า ดวงเหมือนดีเนาะแต่ไพ่มา Tower การงานเนาะ3 Wand ถือว่าโอเคการเงินนะ6ดาบถือว่าในเรื่องของความรักก็ทนุถนอมกันนิดนึงมองอดีตเพื่อสร้างปัจจุบันเอามาเป็นประสบการณ์8ถ้วยคือสุขภาพก็ หาแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็แสดงว่าหาวิถีอะไรที่แบบว่ามันทำให้แบบว่าชีวิตนั้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นอาจจะตีความแบบนี้ก็ได้สุขภาพมาจากอะไรอ่ะ ก็พฤหัสนั่นแหละนะครับพฤหัสนั่นแหละมันแทนสุขภาพแทนผู้ใหญ่ได้หมดนะมันตกวินาศเสร็จแล้วโอ้โหแสดงว่าดาวพฤหัสมันสำคัญนะเนี่ยไพ่มันออกมาขนาดเนี้ยสิ่งที่ปรารถนา Queen of Cup ครับราชินีแห่งถ้วยคุณสามารถจัดการสิ่งต่างๆปรับตัวได้คุณก็จะได้ตามสิ่งที่คุณปรารถนานั่นเองนะครับก็ นี่คือดวงของคนลัคนาราศีสิงห์โชกุนธรรมวะนะครับชอบก็กดไลค์แชร์ก็ได้นะครับสวัสดีครับ